สรุประเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการประเมินเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2556 นะครับในตัวระเบียบนี้นะครับประกาศเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2556 มีผลบังคับใช้ในวันที่ 6 เมษายน 2556 นะครับในข้อ 4 นะครับระเบียบนี้มีคำนิยามศัพท์ว่าหน่วยงานต้นสังกัดของสถานศึกษาหมายถึงสำนักงานกศน.สำนักงานกศน.จังหวัดหรือสำนักงานกศน.กรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนคำว่าสถานศึกษาหมายถึงสถานศึกษาหรือหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่รัฐมนตรีกำหนดให้ทำหน้าที่เทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับคำว่าการเทียบระดับการศึกษาหมายถึงการนำผลการเรียนนะครับในเรื่องของความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับการศึกษานอกระบบที่จัดเป็นหลักสูตรเฉพาะหรือหลักสูตรฝึกอบรมตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายและการศึกษาตามอัธยาศัยและการฝึกอาชีพหรือจากประสบการณ์การทำงานมาประเมินเพื่อเทียบระดับการศึกษาระดับใดระดับหนึ่งนะฮะการเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็หมายถึงการนำเอาผลการเรียนนะครับในเรื่องของความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับการศึกษานอกระบบที่จัดเป็นหลักสูตรฝึกอบรมตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายและการศึกษาตามอัธยาศัยการฝึกอาชีพหรือจากประสบการณ์การทำงานมาประเมินเทียบระดับการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะฮะการเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับหมายถึงการเทียบระดับการศึกษาและการเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะในระเบียบนี้นะครับให้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับรักษาการให้เป็นไปตามระเบียบนี้นะครับแล้วก็ให้มีอำนาจในการออกประกาศหลักเกณฑ์รวมทั้งการตีความวินิจฉัยปัญหาที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้นะฮะข้อ 6 นะครับการเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานให้คำนึงถึงความสะดวกของผู้ขอเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและความพร้อมนะครับของสถานศึกษาเป็นสำคัญนะฮะข้อ 7 สถานศึกษาที่มีหน้าที่ดำเนินการเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับจะต้อง ประกาศกำหนดให้ผู้ขอเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับยื่นคำร้องนะฮะเป็นการทั่วไปไม่น้อยกว่าปีการศึกษาละ1ครั้งนะครับข้อ8นะครับในการประเมินเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2วิธีก็คือเป็นการประเมินเทียบในระดับการศึกษาและเป็นการประเมินเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะ ส่วนการเทียบระดับการศึกษานะครับในข้อ 9 ผู้ขอเทียบระดับการศึกษาต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับก็คือวงเล็บ1จะต้องมีสัญชาติไทย วงเล็บ2จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า20 ปีบริบูรณ์นับถึงวันที่สมัครรับการประเมินนะครับวงเล็บ3มีพื้นความรู้ในระดับการศึกษาที่ต่ำกว่าระดับที่ประสงค์จะขอเทียบระดับการศึกษา1ระดับนะฮะยกเว้นการขอเทียบระดับประถมศึกษานะครับวงเล็บ4จะต้องไม่เป็นนักเรียนหรือว่านักศึกษาซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาที่จัดการศึกษาในระบบหรือการศึกษานอกระบบที่แบ่งระดับเช่นเดียวกันกับการศึกษาในระบบนะฮะ วงเล็บ5จะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพที่ขอเทียบระดับการศึกษาและประกอบอาชีพที่อยู่ในเขตบริการของสถานศึกษาที่ทำหน้าที่เทียบระดับการศึกษานะครับไม่น้อยกว่า1ปีนะฮะข้อ10นะครับผู้ที่ประสงค์จะเทียบระดับการศึกษาให้ยื่นคำร้องเนี่ยนะครับขอเทียบระดับการศึกษาที่สถานศึกษาในเขตบริการที่ตนประกอบอาชีพตั้งอยู่พร้อมจัดส่งหลักฐานการมีคุณสมบัติตามข้อ9ที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยครับข้อ11ให้สถานศึกษานะครับแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินเทียบระดับการศึกษาขึ้นมาจะต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า5คนนะครับโดยแต่งตั้งจากผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์เนี่ยนะครับในสาขาวิชาของการศึกษาระดับนั้นนะครับจำนวนไม่น้อยกว่า3คนนะฮะแล้วจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ด้านการวัดผลและประเมินผลเนี่ยจำนวน1คนนะครับให้ดำเนินการประเมินเทียบระดับการศึกษานะครับแล้วก็ให้สำนักงานกศน.นะครับจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ระดับการศึกษาเพื่อใช้สำหรับประเมินที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตรโดยการจัดทำหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็กรอบและเครื่องมือในการประเมินเทียบระดับการศึกษานะครับข้อ12การประเมินเทียบระดับการศึกษานั้นนะครับให้ประเมินมวลประสบการณ์นะครับและความรู้ที่เป็นองค์รวมของบุคคลนะครับให้ครอบคลุมลักษณะที่สำคัญทั้งทางด้านความรู้ด้านทักษะด้านกระบวนการด้านคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมนะครับโดยให้เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ระดับการศึกษาที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตรนะฮะ ข้อ 13 ผู้ขอเทียบระดับการศึกษานั้นนะครับจะต้องได้รับการประเมินผ่านมาตรฐานการเรียนรู้ระดับการศึกษาที่กำหนดจึงจะถือว่าเป็นการสำเร็จการศึกษาโดยผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษานะครับผู้ที่ขอเทียบระดับการศึกษาเนี่ยที่ไม่ผ่านการประเมินนะครับสามารถที่จะเก็บสะสมผลการประเมินในส่วนที่ผ่านไว้ได้แต่ต้องเข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษาให้ผ่านจนครบมาตรฐานการเรียนรู้ในระดับการศึกษาตามที่กำหนดภายใน 5 ปีนะครับนับแต่วันที่อนุมัติผลตามคำร้องขอเทียบระดับการศึกษาครั้งแรกนะครับ ข้อ 14 ให้สถานศึกษานั้นนะครับจัดทำหลักฐานระเบียนแสดงผลการประเมินเทียบระดับการศึกษาเก็บไว้เป็นหลักฐานที่สถานศึกษา1ฉบับและมอบให้ผู้ขอเทียบระดับการศึกษาอีก1ฉบับนะครับนอกจากหลักฐานระเบียนแสดงผลการประเมินเทียบระดับการศึกษาแล้วตามข้อ 14 ที่กล่าวมานะครับให้สถานศึกษานั้นนะครับจัดทำรายงานผู้ผ่านการเทียบระดับการศึกษาส่งให้กับสำนักงานกศน.จังหวัดหรือสำนักงานกศน.กรุงเทพมหานคร1ฉบับและเก็บไว้ที่สถานศึกษานั้น1ฉบับนะครับ การเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะข้อ 15 ผู้ขอเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บ1จะต้องมีสัญชาติไทยนะครับวงเล็บ2มีอายุไม่ต่ำกว่า20ปีบริบูรณ์นะฮะนับถึงวันที่สมัครรับการประเมินนะครับวงเล็บ3มีพื้นความรู้ไม่ต่ำกว่าการศึกษาระดับประถมศึกษานะครับวงเล็บ4ไม่เป็นนักเรียนหรือว่านักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาที่จัดการศึกษาในระบบหรือการศึกษานอกระบบที่แบ่งระดับเช่นเดียวกันกับการศึกษาในระบบนะฮะวงเล็บ5มีประสบการณ์นะครับประกอบอาชีพเป็นหลักแหล่งไม่น้อยกว่า3ปีนะฮะข้อ 16 ผู้ที่ประสงค์จะเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับให้ยื่นคำร้องนะฮะขอเทียบระดับการศึกษาที่สถานศึกษาในเขตบริการซึ่งตนประกอบอาชีพตั้งอยู่พร้อมทั้งจัดส่งหลักฐานการมีคุณสมบัติตามข้อ 15 ที่กล่าวมานะครับข้อ 17 ให้สถานศึกษานะครับแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับจำนวนไม่เกิน5คนนะครับโดยแต่งตั้งจากผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ในรายวิชาที่จะดำเนินการประเมินเทียบระดับการศึกษาจำนวนไม่น้อยกว่า3คนนะครับและเป็นผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ด้านการวัดผลและประเมินผลจำนวน1คนนะครับโดยให้ดำเนินการประเมินเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะข้อ 18 ในการประเมินเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นนะครับให้ประเมินดังต่อไปนี้นะฮะคือประเมินด้านความรู้ด้านความสามารถด้านทักษะ ด้านการบริหารจัดการและด้านคุณธรรมจริยธรรมนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ระดับการศึกษาที่ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะฮะก็คือม.6 นั่นเองนะครับโดยมุ่งเน้นการนำความรู้ความสามารถเนี่ยไปสร้างผลผลิตและผลลัพธ์ที่ก่อผลต่อตนเองครอบครัวและชุมชนได้นะครับให้สำนักงานกศน.นะครับและหน่วยงานกลางทางการศึกษานะครับที่เกี่ยวข้องร่วมจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ระดับการศึกษาและเครื่องมือวัดผลและประเมินผลที่ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับข้อ 19 การผ่านการเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นนะครับต้องผ่านการประเมินตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะฮะม.6 นั่นเองนะครับจึงจะถือได้ว่าสำเร็จการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับผู้ขอเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ไม่ผ่านนะครับการประเมินสามารถที่จะเก็บสะสมผลการประเมินในส่วนที่ผ่านไว้ได้แต่จะต้องเข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษาให้ผ่านครบมาตรฐานการเรียนรู้ระดับการศึกษาตามที่กำหนดภายใน5ปีนะครับนับแต่วันที่อนุมัติตามคำร้องขอเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งแรกเลยนะครับ ข้อ 20 ให้สถานศึกษาจัดทำหลักฐานระเบียนแสดงผลการเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับที่สถานศึกษาเนี่ย1ฉบับและมอบให้ผู้ที่ขอเทียบระดับการศึกษา1ฉบับนะครับ นอกจากหลักฐานระเบียนแสดงผลการเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานตามข้อ 20 ที่กล่าวมานะครับให้สถานศึกษาเนี่ยจัดทำรายงานผู้ที่ผ่านเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานส่งให้กับสำนักงานกศน.จังหวัดหรือสำนักงานกศน.กรุงเทพ1ฉบับนะครับแล้วก็เก็บไว้ที่สถานศึกษาเนี่ย1ฉบับนะครับ มาดูการดำเนินงานนะครับในข้อ 21 ให้หัวหน้าสถานศึกษาเป็นผู้พิจารณาอนุมัติผลการเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็คือผู้อำนวยการสถานศึกษานั่นเองนะครับข้อ 22 การออกประกาศนียบัตรให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการนะฮะว่าด้วยการออกประกาศนียบัตรนะครับข้อ 23 นะครับให้หน่วยงานต้นสังกัดนะครับของสถานศึกษาก็คือสำนักงานเขตนะครับกำกับดูแลและตรวจสอบการดำเนินการเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมถึงมาตรฐานที่เป็นธรรมและกำหนดหลักเกณฑ์แนวปฏิบัติที่ต้องสอดคล้องกับการจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัดนะฮะข้อ 24 ให้สถานศึกษานะครับเรียกเก็บเงินค่าธรรมเนียมการเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้นะครับตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการกำหนดนะครับข้อ 25 ให้สำนักงานกศน.นะฮะเป็นหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่จัดทำนโยบายแผนพัฒนาและประสานงานการดำเนินงานการเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ